มาดูน้องไก่ กินผัก อย่างอร็ดอร่อย อร่อยไหม อร่อยไหมคะน้องไก่คะ กินผักสดสดเลย ดูสิคะ อ่ะกินผักกินผัก อร่อยอร่อย อร่อยเลย ผักต้นนี้เขามีชื่อเรียกว่า ต้นผักคาดนะคะดอกสีเหลือง มีดอกสีเหลืองเล็กๆนะ เป็นอาหารของน้องไก่ได้ดี น้องไก่เขาชอบมากิน นะ อร่อยอร่อยอร่อย อืมอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยมากเลยนะ อ๋อกินมากินผักแล้วมากินผักแล้ว อ่ากุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่มากินผักแล้ว มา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 กินผักลูกมากินผัก มากินผัก อร่อยอร่อย โอเค อ่าแซ่บบ่แซ่บบ่ โอ้ยเป็นแต่แซ่บแท้ มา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 กินผักมากินผัก แซ่บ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 มา เฮ้ย เฮ้ยน่ากินแท้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเออแซ่บหลาย กินเลยกินเลยกินเลย มามามากินผักกันเร็ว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  ว้าวว้าวน่ากินน่ากิน กินเป็นตาแซ่บแท้ ผักคาดดอกสีเหลืองมีประโยชน์สำหรับไก่มาก ตามจริงคนก็กินได้นะคะผักคาดเนี่ย สมัยก่อนเขาก็เอาไปใส่อ่อมปลา กินกับก้อยกับลาบแซ่บมาก นะไทเกอร์ นะไทเกอร์นะ มากินผักกับไก่แล้วลูก อืมไทเกอร์ ไทเกอร์นินนี่พี่ไดมอนด์นั่งเฝ้าไก่นะ อ่าเห็นไหมน้องไก่เขามากินผัก ดูเพลินดีเนาะ กินเลยกินเลย เดี๋ยวจับไปให้มะ อืม เออนั่นแหละกิน เฮ้ยกินเลยดึงแรงๆ อร่อยอร่อยอร่อยอุ้ยอุ้ยดึงแรงๆหน่อย อุ้ยเป็นตาแซ่บครับ อร่อยมากเลยอ่ะ อ่ะกินกิน ว้าวว้าวว้าย อ้ายเบิดแล้วเบิดแล้ว เหลือแต่ อันนี้เอามาเอามาเอาต้นนี้ด้วยอ่ะ อืม อืม โอเคหมดแล้ว <laughs>